บางคนใช้เวลา18ดเดือนมีรายได้เป็นแสนละสมาชิกหลายคนถึงก็ดูถูกว่ามันเป็นไม่ได้ผลประโยชน์ของสังคมที่เราต้องคืนไปคอมมิชชั่นไม่ได้หวังหวังว่าหนึ่งอนน้อยๆทำให้ประชาชนมีรายได้ไดสวัสดีครับผมสีกุ้งอรุณสวัสดีนะครับกรรมการบริหารบริษัทสีก,กุ้งเบเกอร์จำกัดครับเริ่มต้นเข้ามาในอาชีพนี้คำว่าประกันภัยกลัวแต่พอมาศึกษาแล้วมันเป็นประโยชน์สังคมเลยเพราะฉะนั้นผมทําธุรกิจนี้25เดือน ผมก็มีรายได้เดือนสี่ห้าหมื่นล้ผมมองแล้วว่าธุรกิจนี้มีรายได้มหาศาลเลยแต่ได้ไม่ได้ถอยผมดีใจละเราได้ทําให้ประชาชนมีความรู้พรมอสนะเราขายไปเนี่ยนับเป็นล้านๆฉบับแล้วประชาชนที่เป็นลูกค้าเราเนี่ยปัจจุบันนี้เจ็ดแปดแสนลายต่อปีจากปีห้าสามไม่น่าเกินสามปีเลยตั้งโซเกียนมีรายได้เป็นแสนต่อเดือนโดยที่เราไม่ต้องลงทุนบางคนใช้เวลาสิบแปดเดือนมีรายได้เป็นแสน สมาชิกหลายคนถึงก็ดูถูกว่ามันเป็นไม่ได้อะไรที่ได้ได้โดยที่มันลงทุนอะ่ะปัจจุบันนี้เนี่ยมีคนมีรายได้กือบเจ็ดแสนต่อเดือนไอ้ที่เป็นแสนต่อเดือนอะ่ะเป็นเรื่องปกติละอยากจะ้าฝากถึงสมาชิกใหม่ๆที่เข้ามาขอย้อนหลังไปที่ระบบเอ็พเเพื่อเริ่มเริ่มใหม่เมื่อปี53 9ปีผ่านมาแล้วก็ต้องกล่าวขอบคุณสมาชิกรุ่นแรกๆร,รุ่นเก่าๆเมื่อ9ปีที่แล้วเขาทํายากเขาก็มีรายได้เป็นแสนแสนรุ่นใหม่ทําง่ายมากเลยุณมีมือถืออย่างเดียว ทำธุรกิจนี้ได้แล้อคอยการเรียนรู้อบรมไม่วันเป็นคอร์สเสร็จเนือสร็นะออนไลน์อะไรที่สีอุอบรมหน่งคุณเข้ามาอบรมคุณเดินไปที่สาขาเราอบรมแต่ละข้อที่เรามีอยู่เพื่อนคุณอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่คุณแนะนําให้เขาไปอบรมที่สาขาใกล้บ้านเขาได้เลยแล้วเขามีผลงานมันก็เป็นรายได้ของคุณปีที่ผ่านมาเรามีสาขาเพิ่มมาอย่างน้นนอยๆสี่ห้าแห่งเรามีสมุทรสาครชุมพรก็เป็นสาขามาถ้าถึงเศ้าที่ล่าสุดก็คือแม่สอดเรตากเรา หวังเป็นอย่างยิ่งว่าไม่น่าเกินในห้าปีเราอยากจะมีสาขาทัว่วประเทศให้ครบเจ็ดสิกว่าจังหวัดปัจจุบันนี้เรามีสาขาตัรวจสามสิบสาขาแนละ้วนะปีนี้นะเรามีใบอนุญ,ญาตของในหน้าของันชีวิตซึ่งเราได้มาสองปีแล้วเราอยากหาคนทาไม่ได้เราเริ่มทำละเราเริ่มจดทะเบียนลีขสิ่งละนั่คือสิ่งที่เราทําให้องค์กรโตขึ้นธุรกิจเอเ็นีเมเริ่มดีขึ้นละเอามาประยุกต์กับการกันชีวิตไ,ไหมมันชีวิตเป็นเป็นสิ่งที่โบเกร์ทำยากแต่เราก็เริ่มการทำละเราก็มีพันธมิตรขึ้นมา ที่มองว่าต่อไปมันก็ยังมีตัวกองอื่นเข้ามาเราทําให้ประชาชนมีงานทําอ่ะเพราะเราอยามองถึงใดได้เป็นหลักผลประโยชน์ของสังคมที่เราต้องคืนไปผมาไม่าช่าไม่ได้หวังหวังว่าหนึ่งอย่างน้อยๆทำให้ประชาชนมีรายได,ได้จากการสมัครเป็นสมาชิก,กแล้วก็ศึกษาจนสอบบรรลัยนนหน้าเราไปเผยแพร่ความรู้ให้กับประชาชนสิ่งที่น่าภูมิใจสิเจอผู้จัดจาก,การสาขาเจอเพื่อนตัวแทนขอถ่ายรูปด้วยชื่นชมนะในสิ่งที่เราได้ ให้ความรู้เขาเพราะนั้นธุรกิจนี้ฝากให้กัาทุกท่านเข้ามามีรายได้แน่น,นอนแล้วก็เป็นการช่วยสังคมด้วย<ม>อย่างน้อยๆก็ช่วยเหลือคนที่อยู่รอบข้างคุณน่ะไม่ไว่าเป็นสามีปัญญาหรือลูกหรือพ่อแม่หรือเพื่อนที่คุณรู้จักให้มีส่วนก่วด้วยที่ตรงไหนแล้วครับเริ่มเลยนะครับขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับสวัสดีครับ